นี่ครับ น้องปลาครับกินอาหารเพียบเลยครับ แป๊บเดียวหมดโดยเฉพาะปลาดุกนะ ผมไม่ได้ให้มา2 วันแล้ว ปลาก็เลยขึ้นกินเยอะเลยแต่ละแฟนผมคงให้อยู่ครับ ผมมาไม่ทัน เขาก็ให้อยู่สับเปลี่ยนกัน คราวก่อนก็ขว้างแหเอาปลาเพาะขึ้นมาลาบนะครับ ที่พ่อตาแม่ยายมาเยี่ยมหลานที่บ้านนะครับ ปลาดุกไม่ได้เอาขึ้นมาสักตัววันนั้น เพราะว่ามันติดปลาเพาะ ก่อน ปลาทับทิมตัวนี้โตแล้วสวยมากเลย สีงามเลยครับนี่ นะครับทับทิมตัวนี้ สีสดใสเลย อาหารให้เขากินเลย ปลาดุกแย่งหมด กินยังกับเครื่องสูบน้ำปลาดุก ตัวกำลังทำอาหารเลยครับปลาดุกตัวขนาดนี้ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ไม่อร่อย ขว้างแหทีครับวันก่อนติดแต่ปลาเพาะโอ้เสียดาย 20-30 ตัว พอลงสู่ดินแล้วปลานิลก็เหมือนจะตัวโตเร็วนะครับเพื่อนๆมันลอยมากินอาหารแล้วตัวมันใหญ่ขึ้นเร็วมากเลย อยู่ในกระชังมันได้กินแต่ อาหารมันไม่ได้กินดินกินหญ้ากินอะไร มันก็นานโต แต่อาจจะเอามาแล้วปล่อยลงเลยก็ไม่ได้นะครับมันมีศัตรูของมันอยู่ พวกงูพวกอะไรนะครับเราต้อง อนุบาลมันไว้ซะก่อน ถ้ามันเอาตัวรอดได้แล้วมันตัวโตแล้วก็ปล่อยลงน้ำก็โตเร็วละทีนี้ ปลานิลนี่ถ้าเขาโตนี่โอ้ตัวเดียวก็อิ่มทั้งบ้านนะครับ ตัวใหญ่ ต้มยำนึ่งเผา ลาบก็ได้ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆ ที่เราสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาเองได้นะครับ มันไม่มีก็จัดเอานะครับ ลอยกระทงแล้วครับวันนี้ เปิดเพลงลอยกระทงกันละ อาจจะเป็นวันลอยกระทงครับวันนี้ น้ำก็นองเต็มตลิ่งแล้วครับ มันลอยกระทงแล้ว เขาก็จะมีงานอยู่ข้างบ้านผมทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ติดช่วงไว้ทุกข์ก็อาจจะไม่มีงานคึกคืนนะครับ แต่ก็จะมีการประชาสัมพันธ์มาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงแบบ เรียบๆนะครับปีนี้ เอามากินเยอะอยู่นะครับพวกปลานิล ปลาเพาะไม่ตื่นนะครับไม่กิน ไม่ค่อยกิน มีแต่ปลานิลปลาดุกช่วงนี้ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งครับตอนนี้เงียบๆรออยู่ จะได้อีกคลิปหนึ่งนะครับเอาฝั่งนี้ให้ครบก่อนนะครับ ผมก็จะทำคลิปประมาณ8 นาที 10 นาทีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมจุใจนะครับ ครับบ่อปลาหลังบ้านผมโอ้ปลาใหญ่ขึ้นครับ <coughs> ปลาใหญ่ก็เริ่มหายไปครับ วันก่อนเอาขึ้นมาลาบอีกตัวหนึ่ง น่าจะเหลืออยู่แค่ตัวสองตัว ก็มีปลาบึกอีกสองตัว วันนั้นปลาบึกก็ติดนะฮะ ใหญ่เร็วปลาบึก ติดแห โอ้ ตัวใหญ่ละ แต่เขาจะเป็นน้ำลึก ปลาน้ำลึกเขาก็อยู่ข้างล่าง โอ้ มาแล้วครับ กลุ่มนี้ กลุ่มใหญ่เลย กลุ่มใหญ่เลยครับ โอ้โห นี่ครับ กินกันใหญ่เลย เพื่อนๆ สุดยอดเลยครับผม โอ้ ขึ้นแล้วครับ ปลาบึกใหญ่ ปลาเผาะ ปลาเผาะ เมื่อกี้พลิกลำตัวแล้ว เดี๋ยวขว้างอาหารให้เขาอีกก่อน เขาอุตส่าห์มากินให้โชว์ตัวให้เราเห็นแล้ว ขว้างให้เยอะเลยครับ ไม่งั้นไม่ทันปลาดุก ปลาดุกกินหมด ปลาดุกนี่ตัวการใหญ่เลย กินเร็วมาก ดูมันอ้าปากกิน โอเคนะครับเพื่อน ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวพามาชมอีกด้านหนึ่งนะครับ ปลานิลรออยู่ครับตอนนี้ ขอบคุณครับ สวัสดี